แรงๆอึ๊บ อึ๊บอ่าเก่งมาก
ทำไม
เอาใหม่นะ อ่ะ กด อึ๊บ โอ้โหเก่งมาก ตบมือด้วย เออเออเออคุณแม่อยากมาตบมือกับนาทีเปล่า หลับตาหรือยังเอาหลับตาก่อนนะของเล่นมาแล้วนะเฮ้ยหลับตาทำไมมันเป็นหลีๆออกมางั้นน่ะ <laughs> หลับตาหรือยัง
ไปอยู่ตรงนู้น
นี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้มา มาเร็ว อุ้ย
เอาปิดรถไฟก่อนครับ
ปิดรถไฟก่อนไหม
ปิดรถไฟก่อนรถไฟเหนื่อยแล้วลูกปิดก่อนปิดยังไงอ่ะ
ปิดรถไฟก่อนลูก โอเค วางไว้ครับมามานั่งตรงนี้มา อ่านั่งตรงนั้นแหละนั่งตรงนั้นแหละ โอเคนั่งลงนะอ่าเดี๋ยวพ่อจะแกะแล้วนะ อ่ะ นี่หลับตานะ เอ๊ะไหนเห็นเปล่าเนี่ยยังไม่ได้หลับเลย อ๋อหลับตาอยู่ใช่ไหมโหแกะแล้ว
ไหนหันหันมาให้แม่ดูดิลูกว่าหลับตา
หันให้แม่ดูดิว่าหลับตาไหม
โอ้โห
นั่งดีๆให้แม่ดูดิหลับตาป่ะ หลับตานะลุ้นนะ ว่าจะเป็นของเล่นอะไร
เจ้าเล่ห์นี่นาไม่ได้หลับตาน่ะ
<laughs> เอ๊ะจะเป็นของเล่นอะไรนะ เอ๊ะ จะเป็นของเล่นอะไรนะ ฮะ อะไร เป็นแบบอุ้ยโอเคลูก แตกหรือยังเนี่ย <laughs> เฮ้ยออกมาแล้วมันคือยังไม่มีชื่อ คือลูกข่างลูก พ่อจะออกออกมาให้ดูนะ คือลูกข่างครับ
นาทีต้องรอพ่อก่อนลูก
นี่ มันคือลูกข่าง เล่นยังไงไม่รู้เลย
ต้องใส่ถ่านไหม
นี่เมื่อกี้ตอนหล่นเมื่อกี้มันมันมีแสงออกมา
เหรอ
ใช่ นี่ลูกข่างนี้ครับ น่าจะอุ้ยทำยังไง ทำไงเอ่ย มีคู่มือไหม อ๋อบิด แล้วก็ปล่อย
แต่ที่อย่าเอามือไปโดนลูก
อันนี้จะโดนสิครับลูก
เดี๋ยวมันไอ้นี้มือนาทีนะเอาสอนให้นาทีเล่น
นาทีนี่อันนี้ต้องเอาอันนี้ใส่ อันนี้นะใส่เข้าไปตรงนี้ลูก ใส่เข้าไปตรงนี้นี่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 มันมีหลักมันมีล็อกมันอยู่ลูกดูดีๆลูกนี่นี่ดูพ่อนี่แล้วก็หมุนหมุนหมุนอ่านาทีปล่อยเดี๋ยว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 นาทีจับอย่างนี้จับอย่างนี้ลูกจับมือเดียว กดกดนี่กดกดไอ้ตรงนี้กดไอ้ตรงนี้ กดลง <laughs> นาทีจะนาทีห้ามเอามือโดนลูก อ่ะกดกดอ่ะพอจับให้นาทีกด อึ๊บเออเก่งมาก
นาทีต้องปล่อยให้มันหมุนนะลูก
ปล่อยให้มันหมุนก่อนลูก เดี๋ยวพ่อทำให้ดูก่อนนะนาทีเดี๋ยวพ่อให้นาทีพลทำ จับนี่ก่อนจับนี่ก่อน ตบมือตบมือดีใจไหมตบมือ
เสียงดัง
เป็นไง
อืม แต่มันจะหยุดไปเองนะลูก
เดี๋ยวมันจะหยุดไปเองเห็นไหมลูก โอ้เท่มากเลยอ่ะ <laughs> หมดแล้วนี่มันต้องทำอย่างนี้ลูกเอานี่ใส่ เอานี่ใส่ตรงนี้นะ อืม อันนี้นะใส่นี่นะเราก็หมุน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  ปล่อยแล้วนะหนึ
มาแม่ใส่ให้นาที่มา
งสองสาม <laughs> เท่มากเลยตบมือตบมือ
อ่านาทีลูกอ่ะนาทีกดปล่อย กดกับพื้น กดกับพื้นกดกับพื้น
โอ้ยเสียงไม่ดีเพราะว่ามันสะดุด
แม่มันแม่ว่าเสียงมันน่ารำคาญ
เปิดให้หน่อย น่ารำคาญเหรอแต่สนุกนะนาทีเนาะ ไอ้ชอบออก
อืมนาที
มา เดี๋ยวพอปล่อยให้ดูนะหนึ่ง สองสาม ฮ่าฮ่า โอ้ยมันหล่นมันหล่นมันตก ฮ่าฮ่าเท่มากเลย เต้นดินาทีเต้นสิ อุ้ยมันก็หยุดเลยนาทีจับอ่ะ <laughs> มาแล้ววู้ นาทีของพ่อแรงไหม
มันติดขอบกระเบื้องไง
ใช่ เอ็นทำได้ไงเนาะมันมีเสียงตามนั่นด้วยอะเสียงตามเวลาสะดุดปุ๊บเสียงก็สะดุดตาม
มาแม่ใส่ให้นาทีมา เดี๋ยวแม่ใส่ให้
โอ้โหเท่มากเลย
พ่อสนุกอยู่คนเดียวนะที่ยังทำไม่ได้เลยเนี่ย
กดกดอ่ากดลูก กดได้ไหม ได้ไหมครับ นาทีต้องจับแค่ตรงนี้ครับลูก มันจะกดลงไป
มือเขายังเล็กไง
ใช่ไอพ่อจับให้นาทีเป็นคนกดอ่ะ พ่อจับให้นาทีกด เย้ เก่งมาก เฮ้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อันไหนครับเอาให้แม่ให้แม่หมุนให้
หมุน
แม่หมุน อ่า แม่เป็นคนหมุนนะ
อืม
อ่า อ่าให้แม่จับแล้วทีเป็นคนกด อ่า อ่าแล้วพ่อจับไหมพ่อจับแล้วทีเป็นคนกดอ่ะ
จับ จับจริง
พ่อจับให้อ่ะจับเองโอ้ยจับเองจับเอง อ่าอ่ะกดอันนี้อ่ะกดอันนี้อ่ะกด
กด
ไม่ใช่พ่อจับให้นะทีกดก่อนอันเนี้ย กด กดลูกกดกดสีเหลืองห้ามจับข้างล่าง เอ๊บเอ๊บอุ้ย เอ๊บอุ้ยอย่าจับข้างล่างอย่าจับข้างล่าง นี่หมุนแล้วอันนี้หมุนแล้ว อุ้ย
หักไปแล้วมั้งลูก มานี่แม่ใส่ให้
ตอนนี้
เออ
ตอนนี้
ให้แม่ใส่ให้ไปลูกไป
ตอนนี้แล้ว
อืมให้แม่ใส่ให้ลูก
อืม
อ่ะ
นาทีกดแม่จับไว้ให้นาทีกด
อุ้ยได้อีกแล้วอ่ะ เก่งจังเลย
เอานาทีกดนาทีกดแม่จับไว้ให้กด
อุ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ลูกไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ นาทีต้องพ่อจับให้มานาทีกดอ่ะนาทีกด อึ๊บ
อืมใช่
อุ้ยเก่งมากเลย <laughs> ช่วยด้วยเลยช่วยด้วยนิดนึง อุ้ย <laughs> เก่งมากเก่งมาก
ไปไหนแล้ววะ
มานี่
เข้าไปข้างในเลยเหรอลูกอืม
เออเอ้ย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 อ่ะ
มันจะหยุดแล้วมันดับแล้ว
ให้แม่ใส่ให้ปะ ให้แม่ใส่ให้
เอาใต้โซฟาออกมาก่อน
อืม
อืมจะใส่เอง
ใส่เองเหรอโอ้โห
เก็บขยะทิ้งด้วยนะคุณพ่อ
ทำได้ไหมเนี่ย
ดูภาพก่อน
โอ้เก่งจัง อืมพยายามลูกพยายาม โอ้ย อืมทำได้ไหมครับ
ไม่
ไม่ได้เหรอ อืม เดี๋ยวพ่อช่วยไหม
ไปไป
ไปนะ ให้พ่อจับให้ให้กดเลยอุ้ย หลุดเลยเอาใหม่ไหม
เอาไหม
เอาใหม่เนาะหลุดเนาะเมื่อกี้ ให้จับไว้นะที่จับไว้ก่อน พ่อเป็นคนหมุนที่จับไว้ อ่ะพ่อจับให้อ่ะนาทีกด ที่กดเลยลูก ให้ปล่อยมือปล่อยมือข้างล่างลูกมันจะไม่หมุนอ่ะกด เออเก่งมาก ว้าตบมือตบมือตบมือ โอ้เก่งมากเลยตบมือด้วยลูก เออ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  เท่ไหมลูก เท่ไหมครับ เท่มากเลย
เอาไหม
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 เอาไหมเอาให้จับไว้เดี๋ยวพ่อหมุนให้ พ่อใส่ให้ อุ้ยเดี๋ยวพ่อใส่ให้ลูกที่ใส่ไม่ตรงไง พ่อใส่ให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อดูก่อนนะมันตรงไหม อ่ะลูกอ่ะ
ไม่ไหน
อ่ะทีปล่อยอ่ะ
ไม่ไหน
ให้ไปซักผ้าลูก
ไม่จะ
อ่ะไอทีกดไอทีกด หนึ่งสองสาม ว้าเก่งมากเลย ตบมือสิ ตบมือตบมือ ทีตบมือสิ <laughs> โอ้ยสนุกสนุก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือโดนมือโดนมือโดน <laughs> มือโดนมือโดน โอ้ยมือโดนมือโดนมือโดน <laughs> โอ้ยจะหยุดแล้วจะหยุดแล้ว โอ้ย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 ดับแล้ว
แล้ว
<laughs> สนุกไหมครับ
แล้ว
สนุกไหม สนุกอืม
อืม ยังไม่
เล่นใหม่เหรอครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนนะทีบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดติดตามน้องนธีด้วยนะครับบ๊ายบาย แรงๆอึ๊บ อึ๊บว้าเก่งมาก
เอาไหม
เอาใหม่นะ อ่ะกด อึ๊บ โอ้โหเก่งมาก ตบมือด้วย ตบมือด้วยตบมือครับ ตบมือก่อนสิครับ <laughs> ใหม่ลูก นั่งตักพ่อ <laughs> อ่ะหยุดแล้ว อ่ะ กด อุ้ย อ่ะหยุดแล้ว
หยุดแล้ว
อ่ะกด มาตบมือ <laughs> เออเออเออคุณแม่อยากมาตบมือกับนาทีเปล่า <laughs> เอาหยุดแล้ว
หยุดแล้ว หยุดได้
ฮะ
หยุดได้
เก็บให้เหรอ โอ้โหขอบคุณมากครับ เอ้ย เก่งมาก โอ้ยโอ้ยชนเท้าชนเท้านาทีอุ้ยนาทีจับเลย
หยุดจับเลย
จับเลยเหรอ
มันต้องเล่นหยุด
เอาอันนี้ก็หยุดแล้วอ่ะ กดหนึ่งสองสามโอ้โหเก่งมาก เอาชนกันเลยไหม
เป็น
เอาชนกันเลยนะ อ่ะกดดิ หนึ่งสองสาม อุ้ยชนกันชนกันเลย <laughs> ชนกันเลย
ไฟ
ฮะ
ไฟ
ใช่ ชนกันเลยเมื่อกี้
ไฟ
อ่ะเอาหยิบไปพ่อหน่อย
อีกมากนะ
ครับ อ่ะปล่อยอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราเอาอันนั้นชน โอเคเดี๋ยวเราเอาอันนี้ชนนะ
เอาหน่อย
โอเคหยิบไปพ่อหน่อยขอบคุณครับ อ่ะเอาอันนี้ชนหนึ่ง
ใจ
สองสามโอ้ยชนเลย <laughs> ตบมือตบมือ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย ให้มาชนกันไหมดูนะ อุ้ยพ่อโดน กินอะไรลูก
พุดดิ้งพูดดิ
กินอะไรครับ <laughs> ทำไมเลอะอย่างนั้นน่ะ ค่อยๆตักสิครับ โอ้ยเบาๆเบาๆมันเลอะหมดแล้วต้องไปอาบน้ำนะ เลอะต้องไปอาบน้ำแล้วนะ ว่าเย็นพุดดิ้งอ่ะลูก อือหือ
โอ้ยนาทีเดี๋ยว
อือหือ
ทำไมมันหกข้างถ้วยอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่ดูหน่อยนะ
อร่อยมากเลย โอ้โห
แม่กินด้วยได้ไหมอ่ะ อ๋อแม่กินด้วยได้ไหมวางไว้แหละ